สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายนนะครับ วันที่ภูเก็ตฝนตกหนัก ที่เห็นอยู่ใน วิดีโอก็เป็นช่วงสักหกโมงครึ่ง ใช่ไหม หกโมงสามสิบเจ็ดนาทีนะครับ ถ้าดูตามนาฬิกา คือผมตื่นมาตอนหกโมงยี่สิบเนี่ย อาบน้ำนี่น้ำยังไม่ขึ้นเลย ยังไม่เอ่อขึ้นมา พอสักหกโมงครึ่ง ผ่านไปสิบนาทีน้ำมาสักประมาณสักข้อเท้า อ่า แล้วก็อีกเจ็ดนาทีลงต่อมา ผมก็ลงมาแล้วก็ย้ายรถก่อนเลย เป็นย้ายรถคันแรกในหมู่บ้านนะครับ เพราะรถเราเป็นรถไฟฟ้า อ่า เราเคยมีประสบการณ์เมื่อสองปีกว่าๆที่แล้วนะครับ เอ่อ น้ำท่วม แต่นั้นใช้ มิว เอ็กซ์ สบายๆ นี้รถไฟฟ้าเราก็ต้อง เอาออกไปข้างนอกก่อน ก็ยังเห็นนะ รถเราคันแรกนะครับ รถบ้านตรงข้ามนะครับ สีแดง คันต่อไป นะครับผม หลังจากนั้นก็ ค่อยๆทยอยกันเลย นะครับ นี่ก็เห็นไหม ว่าน้ำขึ้นมาแล้ว น้ำไหลไปทางซ้ายอะครับ จากหน้าจอเนี่ย แปลว่าน้ำมันลง นะครับ การระบายมันดีนะครับผม ก็จะเห็นว่าผมกลับมา เปลี่ยน เตรียม ที่จะเอามอเตอร์ไซค์ออกไป แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยรถทุกคันนะทยอยออกก็วุ่นวายมากเลย นี้ไปช่วยบ้านข้างๆ ไปปลุกบ้านข้างๆว่าให้เอารถออก ในคลิปนี้ครับก็จะเห็นคนเดินผ่านไปผ่านมาเห็นไหม ข้างหน้าคือคนทุกคนเนี่ยเอารถไปจอดหน้าหมู่บ้านกันหมดแล้ว นะครับ นี่ผมก็เตรียมตัวที่จะเอา มอเตอร์ไซค์ออกไปข้างนอก เพราะว่าน้ำมัน ลงแหละ แต่มันก็ค่อยๆทยอยขึ้น เพราะว่าช่วงนี้นะครับ ช่วงหกโมงห้าสิบสองเนี่ย ฝนตกหนักมาก หนาหนักแรง หนาเม็ดเลยอะครับ ก็ อีกเป็นอีกปีหนึ่งที่ น้ำระบายไม่ทัน แต่จริงๆแล้วในหมู่บ้านในโครงการเราเนี่ยก็ เตรียมพร้อมไว้ดีนะ ขุดลอกคูคลองไว้ด้านข้างเรียบร้อยแล้วนะครับผม เอ่อ ปั๊มน้ำก็ทำงานเต็มที่ แต่ปริมาณฝนนี่มันเยอะจริงๆนะครับ วันนั้นก็ แทบจะทั้งเกาะภูเก็ตเลย ฝั่งกำมะลานี่หนักเลยครับ นี่ถนนใหญ่ตรงแถวๆหมู่บ้านนี่ก็หนักนะครับ ด้านนอก นะครับผม นี่ก็ใส่ชุดกันฝนเรียบร้อย เพื่อขี่มอเตอร์ไซค์ ออกไปไว้ที่หน้าหมู่บ้าน นะครับผม จริงๆชุดที่เห็นอยู่เนี่ยชุดพร้อมไปทำงานแล้วนะ แต่ก็ไม่ได้ไป ฝนตกหนักมาก มาแล้วครับ รถตู้บ้านข้างในครับ ซอยสิบสอง ตอนแรกเนี่ยแค่ข้อเท้าเอง ตอนนี้ก็ เกือบๆจะครึ่งหน้าแข้งแล้วอะ น้ำมันขึ้นไวครับ น้ำขึ้นไวครับ <coughs> ขอประทานโทษครับ รถเล็กเนี่ยก็ต้องรีบออก เห็นไหม ต้องรีบออกไปเลย นะครับ คลื่นเข้าบ้านกันมันเลยครับ แต่ตอนนี้สังเกตดูดีนะครับ น้ำน้ำของเราเนี่ย น้ำมันใส แสดงว่าน้ำที่มันเอ่อขึ้นมาก็คือน้ำฝนเนี่ยครับ ไม่ได้มีอะไรแบบผิดแปลกเลย สบายๆเลยนะครับ อันนี้ก็กลับมาแล้วภาพนี้นะขึ้นหน้าแข้ง อันนี้เป็นภาพคลิปที่กำแพงกั้นน้ำด้านหลังนะครับ ถล่ม ฝั่งนู้นไกลๆจะเห็นดินสูงๆเห็นไหม มันอัดมาพร้อมปริมาณน้ำครับ แล้วดูสีน้ำครับ ฝั่งนี้คือดินอัดมา เนี่ยได้ยินเสียงด้วยนะ ปึ้งลงมาแล้ว แรงดันน้ำกระแทกเข้าบ้านที่มีกล้องครับ ขอบคุณคลิปวิดีโอนะครับ กระจกแตก อันนี้เป็นเวลา แปดโมงยี่สิบสี่ นาทีนะครับผม น้ำมันไม่ใช่น้ำป่านะจริงๆแล้วอ่ะ มันเป็นน้ำฝนที่มันสะสม แต่หมู่บ้านข้างๆเขากำลังถมดินเพื่อสร้างหมู่บ้านไงครับ เอ่อ เขาก็เลยมีดินเยอะ ดินเขาเนี้ยพอโดนปริมาณน้ำฝนก็ชะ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 ลงมา มาทาง เอ่อ คลองระบายด้านหลังครับ นี่ก็เป็นอีกกล้องหนึ่งนะครับ ที่อยู่ภายในบ้าน เอ่อ ยาดาก็นอนเล่นอยู่ ก็น้ำมันกำลังลงครับ ชิวๆ แต่เราไม่รู้ว่ากำแพงมันถล่มมาแล้วนะ ตอนนี้เห็นแล้วนะครับ ยี่สิบห้า เมื่อกี้เท่าไหร่ ยี่สิบสาม นาทีนิดๆครับ น้ำมาครับ มาถึงบ้านเราอีกซอยหนึ่งนะครับ ใกล้ๆกัน อันนี้ยาดากับมาม่าก็ตะโกนเรียกกันมันเลยครับ ป๊าป๊าเรียกป๊าป๊าลงมาดูน้ำหลากนะครับผม แล้วก็เจ้าหน้าที่หมู่บ้านก็มา ถ้าเห็นซ้ายมือเนี่ยน้ำเพิ่มขึ้นเร็วมากนะครับผม นี่ผมก็อยู่ข้างบนกำลังอาบน้ำกะว่าน้ำลงแล้วชิวๆสบายๆ ตกใจได้ยินเสียงไอ้เราก็รีบวิ่งลงมานะครับ กำลังเข้าห้องน้ำอยู่เลยนะครับ แล้วก็ตกใจกันใหญ่ เพราะว่าเห็นในบ้านไหมเปียโนเอ่ยของเล่นเอ่ยตู้ชั้นอุปกรณ์ไฟฟ้ายังไม่ได้เก็บนะครับ เพราะว่าน้ำมันลงแล้วไง แต่เนี่ยน้ำมันเพิ่มปริมาณเร็วมาก ก็คือว่ายังตกใจกันอยู่ว่าจะเอายังไงนะครับ นี้ผมก็วิ่งลงมา มาดูสภาพก่อนว่าเป็นยังไง พอเห็นปั๊บ ไม่ต้องคิดเลยครับ ขึ้นเปลี่ยนชุดแล้วก็ให้ทุกคนเก็บของเล่น <laughs> น้องยาดาเก็บของเล่น ส่วนให้คุณแม่ก็กำลังโทร report บ้านที่อยู่ด้านหน้าครับ เพราะว่าของเขาเยอะกว่าเรา เป็นของขายของเดี๋ยวเสียหายเหมือนคราวที่แล้วครับ ยายก็เดินออกมาดู แล้วก็เราต้องเตรียมเก็บอุปกรณ์ไฟฟ้า ในตู้ชั้นของเรานี่เครื่องเล่น ดี วี ดี ซี ดี เต็มของผมเสียหายหมดเลย เสียดายมาก อุตส่าห์สะสมมา แต่ว่าเปียโนรอดนะครับ ตู้เย็นก็รอด แล้วก็เอ่อเครื่องซักผ้าก็จมนะ แต่ว่ารอดอยู่ คือแห้งแล้ว แล้วก็จริงๆคำว่ารอดก็คือว่าลองปั่นดูเสียงดังมาก ต้องเรียกช่างมาดูนะครับ เสียเงินไป เรียบร้อย ยาดาก็เก็บของเล่นนะครับ เต็มที่ <laughs> เนี่ยถ้าเห็นเห็นด้านนอกในปริมาณน้ำมาไวมาก ก็เมื่อกี้กำแพงถล่ม แปดโมงยี่สิบสาม เนาะ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ถึงหน้าบ้าน ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เนี่ยเป็นประมาณบันไดขั้นแรกนะ ทั้งที่บ้านนะครับ เรามีเวลาทำอีกแป๊บเดียวอะต้องรีบแบบ เก็บของให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้เป็นเอ่อเท่าที่จะทำได้ ก็เร่งกันอย่างมันเลย นี่ งงกันอยู่ครับว่าจะเก็บอะไรก่อน เพราะน้ำมาเร็วมาก จริงๆเขาก็สั่งให้เราขึ้นชั้นสองแหละ แต่ว่า ปริมาณน้ำที่มันไหลมาอย่างเงี้ยเรายังพอโอเคอยู่ อันนี้ก็เป็นอีกกล้องหนึ่งด้านหน้า เราจะเห็นว่า แปดโมงยี่สิบห้า เนี่ยที่ทุกคนเขากำลังนั่นอยู่ คือ ยี่สิบสาม จำได้ไหมกำแพงถล่ม นะครับ จะเห็นดูในรูปนะครับ ในคลื่น ข้างหน้าเนี่ยน้ำมันไหลเลี้ยวซ้ายไปทางซ้ายใช่ไหม แต่เนี่ยน้ำมันดันมาข้างหน้า แล้วปริมาณน้ำเพิ่มไวมาก เห็นไหมครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ใช้เวลาแค่หนึ่งนาทีกว่าๆนะ มาถึงซอยฝั่งเนี้ยครับ ปริมาณน้ำขึ้น คนที่เดินกลางร่มเนี่ย คือคนที่เดินดูน้ำอยู่ครับ และเห็นกำแพงถล่มจ่าๆเลย ใช่ครับ ปริมาณน้ำเข้ามาเร็วมาก เห็นไหม ด้านนอกจักรยานรองเท้า กล่องเกิงยังไม่ได้เก็บเลย นะครับผม อันนี้ก็เป็นคนที่ไปช่วยดูแล้วก็ผู้จัดการหมู่บ้านครับกำลังเดินมาเป็นผู้หญิงเสื้อดำ เห็นไหมครับ ปริมาณน้ำไวมาก นี่มาแล้วสีแดง อย่าไปคิดว่าเป็นน้ำป่า ไม่ใช่น้ำป่านะครับ <coughs> มันเป็นน้ำที่มันชะล้างหน้าดินที่เขาถมดินนะแล้วมันทะลัก อัดกำแพงลงมา อันนี้ ไม่มีช้อย ไม่รู้จะทำยังไง นอกจากเก็บข้าวเก็บของนะครับ บ้านตรงข้ามนะครับ รีบเก็บกันมันเลยครับ ไม่ทันครับ ผมพูดตรงๆว่า น้ำมาขนาดนี้แดงมากเลยเห็นไหม <coughs> มาไม่แดงธรรมดานะ มามันแบบ เป็นขี้โคลนนะครับ แต่ในคลิปทั้งหมดเนี่ยก็จะไม่ได้นาน เพราะว่าพอน้ำมันขึ้นสักพักหนึ่งเนี่ย ผมก็ไม่กี่นาทีให้หลังก็ ทำการยกคัทเอาท์หมดเลย เพราะว่าเราไม่แน่ใจว่าไฟปั๊มน้ำด้านนอก ปลั๊กที่อยู่ด้านนอกจะเป็นยังไง นะครับ ก็ ถือว่าโชคไม่ดี <laughs> แต่ก็เป็นกันทั้งเกาะครับ ปริมาณน้ำครับขึ้นไวขึ้นไว แล้วก็อยู่สักพักหนึ่งแล้วก็เริ่ม ทยอยในการระบาย มันรอระบายครับ เพราะว่าฝนมันตกเยอะ ทั้งจังหวัดเลย แน่นไปหมดเลย ดูน้ำขึ้นไวมากเห็นไหม แปดโมงยี่สิบเจ็ดนี่ ถ้าเมื่อกี้ ในคลิปเมื่อกี้นี่คือผมกำลังวิ่งมาจากข้างบนเลยนะ ประตูบ้านก็เปิดไว้ลืม ต้องปิดประตูบ้าน ไม่ใช่กันน้ำเข้านะ กันของบ้านเราอะลอยออกไปข้างนอก <laughs> ลอยไปคราวนี้ไม่ต้องเก็บแล้วครับ น้ำพัดไปด้านหน้าเลย นี่สนามหญ้าหน้าบ้านนี่ก็มีแต่ขี้โคลนไม่รู้จะออกยังไงนะครับ ก็ตื่นเต้นนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่เห็นใครทำอะไรเพราะว่าถ้าตัดไปในกล้องในบ้านนี่ก็คือว่ายังเก็บของกันอยู่ด้านใน อันนี้ให้ดูว่าเห็นไหมครับปริมาณน้ำมันไหวมาก ปุ๊บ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 จะว่ามันเป็นภัยธรรมชาติไหม ฝนตกเป็นภัยธรรมชาติครับ แต่ดินหมู่บ้านข้างๆที่เขากำลังเตรียมไว้นะนั่นคือปัญหา อันนี้ก็จะเห็นนะครับว่าสภาพตอนที่น้ำลดแล้วขี้โคลนเยอะมาก
เพื่อนค่ะวันนี้
นี่ผมก็เริ่ม
วันวัน
ทำการล้าง
วันนี้น้ำน้ำท่วมค่ะ
น้ำท่วมหมู่บ้านเราค่ะ ตอนนี้ในบ้านเราเป็นยังไงบ้างคะ เมื่อกี้เราทำอะไรคะ
โอ้ยตกใจ
เราขนของเข้าบ้านเราใช่ไหมคะ ขนจากชั้นล่างขึ้นไปชั้นบนใช่ไหมคะน้องยดา
ใช่
ไหนดูสิน้องยดา โอเค ดินเบาอ่า หมดเลยนะคะ เราต้องขนเปียโนขึ้น แล้วก็เราขนของขึ้นข้างบนหมดเลยใช่ไหมคะเมื่อกี้ ใช่ หมดเลยค่ะ ห้องน้ำเราก็หมดเลยค่ะ เมื่อกี้เราช่วยกันยกตู้เย็นขึ้นนะคะ แล้วก็เข้าในครัวหมดเลยค่ะ น้องยดา เป็นยังไงบ้างคะ เมื่อกี้น้องยดาช่วยขนของขึ้นข้างบนไหมคะ
ใช่เดี๋ยวหนูจะเอาไม้เปิดไป
โอเค เล่าให้เพื่อนๆฟังสิคะ เมื่อเช้าตอนหนูตื่นมาเป็นยังไงคะ
น้ำท่วมตอนนั้นน้ำยังท่วมอยู่แต่ว่า
แต่ท่วมเยอะไหมคะ
ตอนนั้นยังท่วมอยู่แล้วเหมือนมันจะหยุดหยุดแล้วก็พอแล้วก็พอเห็นว่าน้ำมันเข้ามาที่บ้านทุกคนปั๊บน้ำมันก็เข้ามาที่บ้านทุกคนเลย แล้วแล้วน้ำป่าไหลหลากมันก็มา
เหรอคะ หลังบ้านหลังหมู่บ้านเรากำแพงพังเป็นห้าสิบเมตรเลยใช่ไหมคะ เยอะมาก เมื่อกี้เราขนของขึ้นเลยนะคะ เมื่อกี้เราออกไปข้างนอกนะคะ ตอนนี้จะน่าจะเกินเอวแล้วค่ะ บ้านเรามีสองชั้นเราก็เลยขนของขึ้นชั้นสองหมดเลย ตอนนี้ท่วมไปหมดเลยค่ะ
ฮะ
เดี๋ยวเราไปขนของก่อน บ๊ายบายก่อนนะคะ
เดี๋ยวไปขนของกันค่ะ
ตอนนี้เป็นผู้ประสบภัยน้ำท่วม เพราะว่าหลังบ้านกำแพงถล่มและเทไปหมดเลย เรียบร้อยไลฟ์สดก่อน <laughs> เละเทะดูครับ ไปหมดเลย เกียร์ อืมดูรถ กระบะน่ะ เฮ้ย เดี๋ยวไปดูรถตัวเองก่อนค่อยว่ากัน ก็เป็นการรายงานสด หมู่บ้านพัดสอนเกาะแก้วนะครับ ฝนตกหนัก จริงๆหนักตอนหกโมงกว่าเลยนะ พอหกโมงยี่สิบผมอาบน้ำครับจะไปทำงานก็ยังโอเคอยู่ แต่พอหกโมงครึ่งออกมาจากห้องน้ำก็คือน้ำเริ่มท่วมถึงข้อ ข้อเท้าครับแล้วก็ รีบปลุกชาวบ้านเอารถออกกัน พอรถออกเสร็จแล้วก็ เนี่ยครับ น้ำก็ขึ้นมาเรื่อยๆแต่จริงๆตอนนั้นน้ำมันก็ ทยอยระบายแล้วนะเพราะว่าปั๊มน้ำทั้งสี่ตัวของเราทำงานอย่างเรียบร้อย ก็ พอฝนหยุดช่วงก็เบาลง แต่เกิดเหตุการณ์ไม่น่าเชื่อกำแพงกั้นน้ำของเรานะครับถล่ม น้ำก็เลยทะลักเป็นน้ำป่ามาเลยทะเล เรียบร้อยครับ ตอนนี้ผมอยู่ก็ประมาณเลยหัวเข่าแต่เข้าไปในซอย บ้านผมเองก็อยู่ประมาณสักเกือบเอวอะ เรียบร้อยยกกันแทบไม่ทัน อันนี้ก็โดนตู้เย็นกับ เครื่องซักผ้าไปอย่างอื่นช่างมันครับเอาชีวิตคนก่อน ยกคันเอาให้เรียบร้อยนี่ก็เดินไปดูรถข้างหน้าครับในหมู่บ้านในซอยทั้งหมดก็ไปจอดข้างหน้าก็รอดกันหมดไม่มีปัญหาอะไร แต่ก็ อุทกภัยครับธรรมชาติ ข้างนอกเกาะภูเก็ตก็เละเทะเหมือนกัน ไม่รู้จะยังไงก็ ทุกบ้านทุกหลังนะครับโดนกันหมด ในซอย กินยากันไป มาดูเพื่อนบ้านครับโห เดินลงมาอีกนะเนี่ยบ้านนุ้ยนี่ <laughs> เดี๋ยวคันเอาก็ทุกหลังครับ อือหือ <laughs> เย่ทุกคน เป็นไงบ้างอัน ไปต้องไป หนักดิของพี่ก็เหมือนกัน ยกตู้เย็นทันไหม <laughs> สวัสดีครับ ถ้ากำแพงไม่พังผมว่าไม่ท่วม เพราะน้ำกำลังลดแล้ว กำแพงของเราพัง
ฝั่งไหนครับ
ฝั่ง บ่อบำบัดครับ
อ๋อ
ประมาณห้าสิบเมตรได้ทั้งโซนเลยใช่
หลังเลยเหรอ
ที่จริงมัน น้ำกำลังไหลออกแล้วครับ แต่ว่า เอ่อก็นั่งนั่งนั่งกันอยู่แล้วก็ นั่นอยู่ดีๆแล้วต้นไม้ต้นสน
อ๋อมันลอยมา
นี่ครับล้ม แล้วก็ กำแพงถล่มพอถล่มปั๊บน้ำที่อยู่ข้างหน้าที่มันระบายอะครับ
ครับ
มันก็มานี่หมดเลย
ไหลออกมา
หลากเลย
ในที่เขาถมนั่นก็ไหลมาเต็มเลยครับ
ใช่เพราะมันก็ต้องลงคลองเดียวกัน
ใช่
น้ำทะเลดันหนุนอีกข้างนอกก็ตันอีกเรียบร้อย
เต็มเลยไม่มีทางออกนะ
เฮ้ยมีครับทางออกของเราคือทำใจ
อันนี้หนักกว่าครั้งก่อนไหม
ปีที่แล้วครับหนักกว่ากันครับ
โอ้โอ้ถ้าสูงแล้วก็ต้องเข้าบ้านผมแล้วเนี่ย
อันนี้ต้องไม่เข้าอยู่หลังไหนเนี่ย
แปดเอ็ด
ไม่น่าจะรอดมั้งข้างใน ไม่มีใครอยู่บ้านนะครับ
ไม่มีครับก็
อืม
น้ำเริ่มลงแล้ว
โอเคละ
เริ่มไหลกลับไปแล้ว
เออให้มันไหลกลับเถอะ
จริงๆอ่ะผมบอกแล้วเสนอเสนอโครงการเลยกำแพงเขาพังกำแพงเราเจาะไปเลยมันออกไปทางนี้อ่ะมันออกไม่ได้มันออกได้รูเดียวนะพี่มันออกได้รูเดียวตรงท่อน้ำเห็นไหม
อืม
ใช่ครับ
ท่อเราใช่
ใช่แล้วแล้วผมเราถามว่า ถ้าเหมือนว่าเรา เรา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 ไอ้จ้าฝั่งนู้น
สวัสดีครับ เป็นไง อยู่ในนี้เปล่า
อยู่อยู่ครับ
เข้าบ้านไหม ต้องร่วมต้องร่วมใจกันแล้วเนี่ยเราอยู่ไหมฮะ
ซอยไหนอ่ะพี่ ซอยไหนฮะ
ซอยไหนอะ ก็ถึงเหรอ ปีที่แล้วปีแล้วก่อนไม่ถึงนะ
ถึง
ไม่เออปีที่แล้วไม่เข้าบ้าน ปีที่ปีปีหกห้าหกหกนั่นไง
ปีหกห้าตอนนั้นปีหกห้าครั้งล่าสุด
มันเป็น เออนั่นแหละเขาต้องรวมตัวช่วยกันแล้วเราโครงการนี้ไม่ไหว
โอ้ขี้ดิน
มันเอาไมโครมาขุดให้น้ำไหลมาตรงนี้มันทะลักพังหมดแล้วมัน เยอะมากเลย เออมันไม่ได้ฟัง
มันเปิดน้ำมาหาเราครับเพราะว่า
เออ เนี่ย
ภายในหมู่บ้านเขาอะ
น้องไปดูดิตั้งแต่รอบนี้นะ
อนาคตยังไงก็ท่วมลงมาอีกโอ้พังหมด โอ้น้ำ จากโครงการนู้นแน่นอนครับ รักหมดเลยกำแพงเรา กำแพงเราตั้งแต่นี้ ปูดถึงตรงนั้น พังหมดเลย โหโหดมาก ข้างล่างเป็นขี้โคลนหมดเลยนะครับดินหมดเลยนะ นู่นน่ะฝั่งที่เขาถม อือหือนู่นไงน้ำทะลักมาเลย ฮึบน่าเขาเจาะรูเห็นไหม น้ำไหลมาฝั่งนู้น ตอนนี้ครับก็ น้ำเริ่มลงแล้ว ด้านหลัง โหดจัด คือสภาพบ้านหลังจากน้ำลดน้ำขี้โคลน โอ้โห มันไปหมด ถามว่าหนาไหมขอโทษนะครับดูที่เท้า หนาไหมล่ะ ยังโหดอ่ะ <laughs> ครับพอน้ำเริ่มลดครับก็มีปฏิบัติการนะครับ <laughs> ต้องเอารถตักดินเอาอะไรมาเกี่ยขี้โคลนนะครับ นี่ก็เป็นทาง ผู้จัดการหมู่บ้านนะครับ ก็ขอความช่วยเหลือจากอบต.สส เทศบาลเกาะแก้ว ปลัดใครต่อใครก็เข้ามาช่วยกันนะครับ เพราะมันหนัก อันนี้ด้านหลังนะครับ เดินมาดูเพราะว่านี่คือจุดที่กำแพงถล่มนั่นแหละ ก็อันนี้หน้าบ้านนะครับ ต้องเกลี่ยก่อนก่อนที่จะเอาน้ำมาฉีดครับวันนั้นก็รถห้าคันนะครับ กว่าจะฉีดกันไอเราก็ล้างในบ้านของเราเนาะ แล้วก็ ก็มีคนจากด้านนอกมาช่วยกัน ก็ต้องช่วยกันครับ หนามากครับ ถ้าไม่ล้างพอมันแห้งแล้วมัน ลื่นครับ อันตราย นี่ก็ลื่นครับลำบากครับ ก่อนนั้นก็ ลืมเวลาเลยอ่ะ ไปรู้สึกว่าจะได้ออกไป โรบินสันขี่มอเตอร์ไซค์ไปประมาณสักบ่ายสามมั้งไปกินข้าว กว่าผมจะล้างอะไรเสร็จก็บ่ายสามได้ประมาณนั้นแหละสามโมงกว่าออกไปกินข้าว เออไม่ได้ใส่นาฬิกาไม่ได้ดูเลยเลยวันนั้น โอ้โห ยังโหดมาก หนึบเลยครับ ต้องใช้รถใหญ่ ต้องใช้เครื่องจักรทำทั้งนั้นเลย ก็ขอบคุณนะครับที่ ไม่ทิ้งกันมาช่วยกัน นี่ก็สภาพตอนขี่มอเตอร์ออกไป นี่ก็มีกองทัพเรือนะครับมาช่วย มีน้ำในบ้านที่เข้ามา โชคดีโซฟายกสูง <laughs> ก็มีขาตั้งเป็นหนังด้วย บ้านอื่นเป็นพรมนั่นก็แย่หน่อย นี่ก็สภาพนั้นไกลๆก็ตู้เย็นนะครับ ก็ เยอะครับ ดียกเป็นโนทัน ตู้เตอร์ ตู้นี้มีซีดีกับเครื่องเล่น ดี วี ดี เซ็งเลยผม นี่หลังบ้าน